ค้นทุกซอกทุกมุม
นักเลงคุมบาร์คนใหม่เหรอวะ
นักเลงเตี้ยเนี่ยหุ่นยังเท่อืมเห็นแค่แขนพอดูได้มาคือมาภารกิจระดับเบิ้มเจออะไรบ้าง
เจอยาเสพติดในกระแสเลือดเธอค่ะ
ก็แปลว่ามันฆ่าเธอจากที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้งไว้ที่นี่
นี่ทำไมฆ่าคนมันผิดเหรอ
บอสส่งนักฆ่ามาสอยเราแน่ๆ
อัพเวลความเร็วสองเท่า
ใครแตะยาข้าก็จะฆ่าแม่งให้หมด
สนุกเต็มคาราเบลเตรียมหมัดล้างบาง มหกรรมทุบแหลกไอ้พวกเลวชาติต้องฟาดมันให้น่วมเดี๋ยว Round Up No Way Out ใช้แรงไม่ได้ต้องใช้สมองเนี่ยแกรกแล้ว โป๊ะเชะเลยเปิดเปิดสนิทยังติดเงี้ยงอะไรวะเนี่ยโว้ยสิบห้ามิถุนายนนี้พี่เบิ้มทุบล้างบางในโรงภาพยนตร์